เรามาดูไข่เชื้อครับ ไข่เชื้อที่เราเอามาฟักครับ ไข่โรดไอแลนด์เรดออสเตรเลียครับ เอามา 15 ฟองครับ ฟักหมดครับ ฟักหมดทุกตัวครับ ครับ ตัวนี้กำลังออกจากไข่ครับตัวนี้ นะครับ ช่วยแกะครับตัวนี้ครับ เพราะมันหลายวันแล้วครับ ก็จะมีไก่บ้านก็มีครับ ไก่บ้านไก่พื้นเมืองครับ กำลังออกนะครับ กำลังฟักครับ ไข่เชื้อเราก็มีครับ ไข่เชื้อเรามีครับ ดูครับ ไก่เราแข็งแรงครับ ครับ สีเข้มครับ โรดไอแลนด์เรดออสเตรเลียครับ เลือดร้อยครับ โรดไอแลนด์เรดออสเตรเลียแท้ครับ 100% ครับ
เราจะรอให้ลูกไก่แข็งแรงดีก่อนนะครับ ประมาณ 2-3 วันครับ ให้ไก่ขนฟูก่อน แล้วก็เราจะค่อยเอาไปลงที่กรงอนุบาลครับ ถ้าสนใจ ลูกไก่บ้าน ลูกไก่ไข่สายพันธุ์แท้ สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับ Facebook ที่ยุทธหนองไผ่ฟาร์มครับ หรือว่าโทร 0621476594 นะครับ ทักมาได้เลยครับ ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ